สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สงกรานต์ไทยยิ่งใหญ่ระดับโลก สำนักข่าว CNN Travel รายงานนะครับ Water Flights Cultural Traditions and New Beginnings A Guide to Songkran Thailand's Annual New Year's Festival การเล่นน้ำประเพณีทางวัฒนธรรมและการเริ่มต้นใหม่ คู่มือสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ประจำปีของประเทศไทย โดยทางบรรณาธิการของ CNN Travel นะครับ เขาก็ได้เขียนรายงานไว้ว่า หากดูเผินๆเทศกาลสงกรานต์ประจำปีของประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นเพียงการต่อสู้ทางน้ำครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ทุกเดือนเมษายนผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ออกไปตามท้องถนนทั่วประเทศ โดยพกปืนพลาสติกและถังน้ำ และเข้าร่วมการต่อสู้ที่กินเวลานานหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ และถึงแม้ว่านั่นจะเป็นการเฉลิมฉลองที่มีชื่อเสียงที่สุด แต่สงกรานต์ก็เต็มไปด้วยประเพณีทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมสำหรับนักเดินทางที่จะมาเยือนประเทศไทย สงกรานต์คืออะไรกันแน่ สงกรานต์ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของไทยตามประเพณี โดยปกติจะมีการเฉลิมฉลองตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน แม้ว่าบางเมืองจะขยายความสนุกสนานออกไปอีก สองสาม วันก็ตาม ถือเป็นช่วงฤดูร้อนที่สุดของประเทศไทย ถึงเวลาหยุดพักจากการทำงานและออกเดินทาง โดยผู้คนจำนวนมากต้องเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรไปยังบ้านเกิด เพื่อสานสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูง คำว่าสงกรานต์ว่ากันว่ามาจากภาษาสันสกฤตโบราณ ซึ่งใช้อธิบายความเคลื่อนไหวในแต่ละราศี ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยูเนสโกได้เพิ่มวันสงกรานต์เข้าไว้ในบัญชีมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยระบุว่าวันสงกรานต์หมายถึงการที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมษ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นเทศกาลปีใหม่ไทยตามประเพณี การรดน้ำเป็นการกระทำที่สำคัญในช่วงสงกรานต์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง ความเคารพและโชคลาภ นี่คือคำจารึกของยูเนสโก กิจกรรมอื่นๆได้แก่ สรงน้ำพระพุทธรูปองค์สำคัญ สาดน้ำให้ครอบครัวและเพื่อนฝูง ละครพื้นบ้าน การละเล่นดนตรีและงานเลี้ยง สำนักข่าว CNN เขาก็ได้รายงานต่อนะครับ บอกว่าการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์เกิดขึ้นทั่วประเทศในทุกเมืองทุกหมู่บ้าน กิจกรรมบางอย่างจัดขึ้นโดยหน่วยงานรัฐบาลและหน่วยงานท้องถิ่น ในขณะที่ธุรกิจการบริการหลายแห่ง เช่น สวนสนุกโรงแรมร้านอาหารและบาร์ ก็เป็นเจ้าภาพจัดงานปาร์ตี้ทีมสงกรานต์ของตนเอง เมืองบางแห่งจำกัดการเล่นน้ำไว้เพียงวันเดียว ดังนั้นโปรดตรวจสอบล่วงหน้าหากคุณวางแผนที่จะเข้าร่วมการเล่นน้ำนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้รวบรวมรายชื่อการเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นทั่วประเทศ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการมีส่วนร่วมในด้านวัฒนธรรม กรุงเทพกำลังจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเพื่อสงกรานต์ในปีนี้ และก็นอกจากนี้นะครับ CNN Travel เขายังได้เสนอการสนุกการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะครับ คู่มือและวิธีการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยเขาก็บอกว่า เนื่องจากการเล่นน้ำเกิดขึ้นบนท้องถนนและในพื้นที่กลางแจ้งทั่วประเทศ นักท่องเที่ยวจะไม่มีปัญหาในการเข้าร่วม ปืนฉีดน้ำมีจำหน่ายทุกที่ในช่วงเทศกาล โดยแผงขายริมถนนมักจะตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณพื้นที่เล่นน้ำยอดนิยม แต่มีสิ่งสำคัญบางประการที่ต้องพิจารณาก่อนออกเดินทาง ในแง่ของประเด็นด้านความปลอดภัย จำนวนอุบัติเหตุทางถนน ผู้เสียชีวิตสูงอย่างมากในช่วงวันหยุด การเปียกด้วยน้ำหรือแป้งสีขาวที่ทาบนใบหน้าของคุณมักจะเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์และอาจส่งผลให้เกิดการเลอะเทอะได้ หลังจาก CNN Travel เขารายงานไปนะครับ เราก็มาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ แล้วก็ชาวอาเซียนกันนะครับ เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยครับ คอมเมนต์แรกครับเป็นของคนไทยครับ เขาก็บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย แต่ละพื้นที่จะมีช่วงเวลาไม่เท่ากัน ชาวต่างชาติทุกคนสามารถวางแผนได้เกือบเดือน หวังว่าชาวต่างชาติคงจะได้พบและสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของฝรั่ง เขาก็บอกว่ารอไม่ไหวแล้ว นี่เป็นสงกรานต์ครั้งแรกของฉัน หวังว่าปีนี้จะสนุกสนานเฮฮา คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันรักสงกรานต์ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวต่างชาติครับ เขาก็บอกว่า เพื่อน ฉันหวังว่าฉันจะอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าฉันมาประเทศไทยเพื่อร่วมเทศกาลสงกรานต์นี้ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของฝรั่งครับ เขาบอกว่า ฉันหวังว่าฉันจะได้สัมผัสกับมหาสงกรานต์นี้ น่าเสียดายที่ฉันจะออกจากประเทศไทยในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เพื่อกลับสหรัฐอเมริกา ก็ได้มาเที่ยวสงกรานต์วันหนึ่งครับ วันที่ สิบสอง ก็คงสนุกสนานกับสงกรานต์หลังจากนั้นก็กลับสหรัฐครับสำหรับชาวต่างชาติคนนี้นะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน เป็นวันปีใหม่ของประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองที่ดีเยี่ยม คอมเมนต์ถัดไปก็ของฝรั่งครับ เขาก็บอกว่าฉันเดินทางครั้งแรกมาประเทศไทยในปี สองพันเจ็ด ฉันไม่ได้หาข้อมูลเลย และไปที่สมุยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องถามพนักงานโรงแรมว่าเขาเล่นน้ำที่ไหน ฉันมาจากสหราชอาณาจักร คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับ เขาก็บอกว่าเจอกันที่สีลมและถนนข้าวสารครับ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของชาวต่างชาติที่เขาไม่อยากเล่นน้ำครับ เขาก็บอกว่าฉันเป็นนักท่องเที่ยวที่สูงอายุ ในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างที่จะไม่ต้องเล่นน้ำสงกรานต์ ฉันไม่อยากเปียก คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกต้องที่ประเทศไทยเท่านั้น นอกจากข่าวจาก CNN Travel แล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยไว้หลายหลายช่องนะครับ ก็มีชาวต่างชาติชื่อช่องคุณข่าวได้ทำคลิปเกี่ยวกับเคล็ดลับ สิบแปด ข้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของคุณนะครับ โดยคุณข่าวเขาก็ได้บอกว่าข้อแรกนะครับ เขาได้บอกว่าข้อแรกก็คือคุณต้องยอมรับการเปียกน้ำ เทศกาลสงกรานต์นอกจากประเพณีต่างๆแล้ว ก็จะมีเทศกาลการเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นคุณควรต้องเตรียมตัวเปียกน้ำ เพราะว่าคุณต้องโดนสาดน้ำแน่นอนนะครับ ข้อสอง คุณข่าวเขาก็บอกว่าคุณไม่ควรฉีดน้ำใส่คนที่อยู่ในที่ร่มหรือคนที่ไม่ได้เล่นน้ำหรือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ห้ามฉีดน้ำใส่คนเหล่านั้นนะครับ ข้อถัดไปคุณข่าวเขาก็บอกว่าอย่าฉีดน้ำใส่คนบนมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ข้อถัดไปเขาก็บอกว่าไม่ควรฉีดน้ำใส่พระภิกษุสงฆ์นะครับ อันนี้คือชาวต่างชาติเขาทำเป็นข้อแนะนำให้ชาวต่างชาติได้รู้นะครับ ว่าเล่นเทศกาลสงกรานต์ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ข้อถัดไปนะครับเขาก็บอกว่าอย่าลืมพกปืนฉีดน้ำพลาสติกมาด้วย เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเทศกาลการเล่นสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่นี้ ข้อถัดไปครับเขาก็บอกว่าอย่าลืมกระเป๋ากันน้ำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของคุณไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าสตางค์นะครับ ข้อถัดไปครับเขาก็บอกว่าการแต่งกายก็ให้เหมาะสมกับการเล่นน้ำครับ ซึ่งคนไทยนิยมใส่เสื้อลายดอกสีสันสดใส และเสื้อผ้าที่บางเบาแห้งเร็วนะครับ เขาก็บอกว่าอย่าลืมว่าเทศกาลสงกรานต์เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาซึ่งร้อนมากนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพกน้ำแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับ ข้อถัดไปที่คุณคาวเขาแนะนำนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องความหนาวในช่วงเวลากลางคืนหลังจากที่คุณเล่นน้ำเปียกมันทั้งวันแล้วเนี่ยตอนกลางคืนหรือตอนเย็นพระอาทิตย์ตกมันก็จะหนาวมาก หรือไม่บางทีคุณอาจจะเจอน้ำที่ใส่น้ำแข็ง อันนั้นก็จะหนาวมากเช่นกันนะครับ ข้อถัดไปเขาก็แนะนำว่าคุณต้องเจอกับการปะแป้งแน่นอนก็ระวังแป้งเข้าตานะครับ ข้อถัดไปก็เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการใช้น้ำที่ไม่สะอาด ข้อถัดไปที่เขาแนะนำก็คือคุณก็ควรหาแว่นตามาป้องกันตาคุณซะหรือหาที่อุดหู เพราะว่าน้ำอาจมันจะน้ำมันอาจจะเข้าตาหรือเข้าหูได้นะครับ ก็ควรใส่แว่นป้องกันตา ข้อต่อไปเขาก็บอกว่าอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ เจอทุกคนก็พูดว่าสวัสดีปีใหม่ ข้อต่อไปครับเขาก็บอกว่าควรพักผ่อนบ้าง เพราะว่าเขาจำได้นะครับ คุณข่าวเขามาเทศกาลสงกรานต์ประเทศไทยครั้งแรกเขาเล่นน้ำไปสามวันสามคืนติดต่อกันเลยครับ ก็ได้นอนบ้างนิดหน่อย หลังจากที่เขาเล่นน้ำไปสามวันสามคืนติดนี่เขาแบบหมดแรงแล้วก็นอนพักเป็นสัปดาห์ กว่าจะมีแรงขึ้นมาเที่ยวต่อนะครับ เขาก็แนะนำว่าให้ทุกคนวางแผนการเล่นน้ำให้ดีแล้วก็พักผ่อนบ้างนะครับ ข้อสุดท้ายที่คุณเขาเขาแนะนำนะครับเขาก็บอกว่าถ้าต้องการเล่นน้ำสงกรานต์ในประเทศไทยก็มีสถานที่ต่างๆให้เล่นนะครับ ทั่วทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่พัทยานะครับ ที่กรุงเทพก็มีสถานที่เล่นน้ำใหญ่ๆหลายแห่งนะครับ เช่นสยามสแควร์ถนนข้าวสารสีลม แต่คุณข่าวเขาก็แนะนำให้ไปเล่นที่ถนนข้าวสารนะครับ เพราะว่ามีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมากมาย แต่ทุกคนก็ต้องระวังครับ เพราะที่นั่นมีคนเยอะมากหมายถึงที่ถนนข้าวสารนะครับ และนั่นก็คือคลิปทั้งหมดจากคุณคาวครับ ตอนจบคลิปคุณคาวเขาก็มีสรุปให้นะครับ บอกว่างานเทศกาลสงกรานต์ของไทยมีต่อเนื่องกันสามวัน และงานสงกรานต์มีความสนุกสนานกันทุกที่นะครับ คุณคุณชาวต่างชาติที่ดูคลิปของเขาก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าวันเวลาสถานที่ที่คุณสะดวกที่จะไปเล่นน้ำที่ไหนคุณก็เลือกได้เลย เพราะว่าทุกที่สนุกสนานเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
Songkran, Songkran, Songkran is our delight.
Songkran, Songkran, put all sorrows to flight.
Songkran, Songkran, our families to treasure. Songkran, Songkran, kindred meet together.
Celebrate Thai New Year, bid all our troubles goodbye. Give your love far and near, forgive all, don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true.
Celebrate Thai New Year, bid all our troubles goodbye. Give your love far and near, forgive all, don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true.